ตื่นเช้ามานะคะ ทาเซรั่มเซเว่นนะ 49 บาท พรเซเว่นนะ 20 บาทหรือ 15 บาทจำไม่ได้ มาทาครีมพรก่อน สาวมนใส่ครีมพรเด้อ ทาหน้าปิดคางคก ปิดหน้าคางคก มันจะมาทาหน้าทาตาให้ดู วิธีแต่งหน้าง่ายๆ ไม่ต้องหรูหรา ใส่คอหน่อย เบื่อคนด่าคางคกคางเค็ก ต่อไปนี้ก็จะทำสวยหน่อยนะคะ บ่สวยก็สวยเอง ขี้เหร่ก็ไม่เป็นไร ขอแต่ผัวเราชมว่า เธอสวยขึ้นนะช่วงนี้ เราก็ดีใจแล้ว แล้วตบด้วยครีมรองพื้น ครีมกันแดด